สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 19นะครับเดือน 5 2023นะครับคลิปนี้มัดรวมสีนอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผม เมื่อวานนี้ก็ ตัวรูดเราไม่มาแต่ตัววิ่งเรามา2เด้งนะครับเมื่อวานนี้เนาะ มา2เด้งนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับผมในรอบแรกของเราเฉพาะกิจ 30714 นะครับของเราไม่มีเนาะมีแต่เป็นตัวเด่นของเราไม่มีอันนี้หลุดไปนะครับ รอบพิเศษนะครับ 82779 นะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้ขาดตัวประกบคู่นะครับในรอบนี้ก็ หลุดนะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับ 63234 นะครับพี่ๆของเรานะครับ ใครนะครับไปวิ่งไปลูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆ32นะครับตรงๆนะครับแล้วก็4334มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ แล้วก็นะครับพี่ๆถ้าเกิดใครเนาะ ไล่ตั้งแต่นี่เสียดายที่ผมเน้นตัวผิดเนาะทั้งนั้น3ตัวตรงนะครับเนี่ยถ้าเกิดใครไล่ตั้งแต่ตอนนี้630 632 634 639เนี่ย แตก3ตัวตรงนะครับพี่ๆดู นี่ครับ เลขตารางเรามาอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับ3ตัวนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับรอบนี้ ส่วน VIP นะครับ61575นะครับของเราไม่มีนะครับผมเนาะก็ถือว่ามาในรอบเดียวแต่ว่าเด้งบนล่างนะครับเมื่อวานนี้ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆในกลุ่มเนาะแตก3ตัวนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ชอบตรงที่ผมจับให้แต่ว่าลองจับวินนะครับประมาณนี้ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ก็วันนี้มาดูกันนะครับว่าเลขตารางของเรานะครับจะแตก3ตัวอีกหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าจะมาดีเกือบทุกวันนะครับแต่ว่า จะมาในรอบไหนนะครับพี่ๆเนาะ3ตัว ผมให้ไปที่5นะครับ2 0 3 4 9นะครับผม วันนี้เลขวิ่งนะครับ วันนี้เลขวิ่งผมให้ไปที่เลข5 สายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับ ประกบคู่ 50 53 54 59 20 23 24 29นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ นี้5กับ2นะครับ อย่างที่บอกนะครับพี่ๆใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ ลองจับวินได้เนาะ เพราะว่าเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ มีหลายคู่ที่ผมไม่ได้จับให้นะครับ ตัวเน้นของผมก็จะเป็นที่59 24 23 54นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ เลข3ตัว259นะครับ524นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับ ขอให้แตก3ตัวอีกนะครับพี่ๆถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมก่อนออกไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกนะครับ ได้แนวทางตัวเด่นจากผมนะครับ หรือว่าได้แนวทางจากอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ก็ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านโชคอนันต์ 999 นะครับ เข้าไปแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากบ้านเบาหลองด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ